รองประธานาธิบดีสหรัฐคามาลา แฮร์ริส กล่าวขณะเยือนฟิลิปปินส์ในวันจันทร์ว่า สหรัฐยังคงยึดมั่นในสัญญากับฟิลิปปินส์เรื่องการร่วมปกป้องกัน ซึ่งส่งสัญญาณถึงความสำคัญของความตกลงมะนิลา หรือ Manila Pact ระหว่างสองประเทศเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
We stand with you in defense of international rules and norms as it relates to the South China Sea.
รองประธานาธิบดีแฮร์ริส
An armed attack
กล่าว ขณะหารือกับประธานาธิบดี
on the Philippines' armed forces, public vessels, or aircraft in the South China Sea
เฟอร์ดินานด์ มาร์กอสจูเนียร์ในวัน จันทร์ว่า เรายืนเคียงข้างคุณใน
would invoke U S mutual defense commitments.
การปกป้อง กฎ และบรรทัดฐานระหว่างประเทศใน เรื่องทะเลจีนใต้
And that is an unwavering commitment that we have to the Philippines.
และว่าการโจมตีด้วยอาวุธต่อกองทัพฟิลิปปินส์ รวมทั้งเรือและเครื่องบินสาธารณะ
As you said, to see you in Bangkok and to have uh,
จะทำให้ความตกลงทาง กลาโหมร่วมกันมีผลปฏิบัติ
brief time to talk there, but
ความตกลงมะนิลาแพคเมื่อ เจ็ดสิบเอ็ด ปีก่อนระหว่างสหรัฐกับประเทศในภูมิภาค ซึ่งรวมถึงไทยและฟิลิปปินส์ ระบุถึงหลักการร่วมปกป้องกันและกันทางทหารหากประเทศคู่สัญญาถูกโจมตี การเยือนฟิลิปปินส์ครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามโดยรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ ที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับประเทศหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคนี้ให้แน่นแฟ้นขึ้น ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นที่เกี่ยวกับจีน และการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการทูตของรัฐบาลปักกิ่งในภูมิภาคนี้ครับ ในบรรดา ห้า ประเทศที่สหรัฐทำสนธิสัญญาเป็นพันธมิตรด้วยในอินโดแปซิฟิก ฟิลิปปินส์อยู่ใกล้เกาะไต้หวันที่สุด ขณะที่บริเวณดังกล่าวกำลังเป็นประเด็นร้อนระหว่างสหรัฐและจีน ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและฟิลิปปินส์เกิดรอยร้าวในช่วงที่โรดริโก ดูเตเต้เป็นผู้นำฟิลิปปินส์และเดินเกมการทูตใกล้ชิดกับจีน นอกจากนั้นในช่วง หก ปีที่เขาเป็นผู้นำ ฟิลิปปินส์ยังสร้างจุดอ่อนไหวในความสัมพันธ์สหรัฐจากมาตรการปราบปรามยาเสพติดที่รุนแรงจนถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน และนั่นยังไม่รวมถึงการที่เขาใช้คำสบถเรียกบารักโอบามาผู้นำสหรัฐ
Well, in terms of
ในปีคศสอง
my reception here, as far as I can tell, it's been terrific.
พันสิบหกด้วย ดังนั้นการเดินทางมาเยือนฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ของแฮร์ริสจึงสะท้อนความพยายามรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและรัฐบาลกรุงมะนิลา ในครั้งนี้แฮร์ริสและมาร์กอสจูเนียร์หารือถึงการต่อยอดความร่วมมือของทั้งสองประเทศ ซึ่งรวมถึงการเพิ่มสถานที่ตั้งทางกลาโหมรอบๆฟิลิปปินส์
I think it's important to start from a perspective of knowing, not just believing, but knowing.
จุดหมายต่อไป ของรองประธานาธิบดีสหรัฐคือเกาะพาลาวันในทะเลจีนใต้ครับ ซึ่งห่างจากหมู่เกาะสแปรตลีย์ไป สามร้อยสามสิบ กิโลเมตร โดยบริเวณดังกล่าวเป็นเขตพิพาททางดินแดนของจีน บรูไน มาเลเซีย ไต้หวัน เวียดนาม และฟิลิปปินส์ นอกจากนั้นเธอจะเยือนชุมชนชาวประมงที่พาลาวัน เพื่อส่งสัญญาณว่าการทำประมงผิดกฎหมายจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ โดยดัชนีการทำประมงล่าสุด ไอ ยู ยู Fishing Index ระบุว่าจีนเป็นผู้กระทำผิดอันดับหนึ่งจากทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ประเทศที่ติดชายฝั่งทะเลในเรื่องการทำประมงผิดกฎหมาย รวมทั้งการจับสัตว์น้ำโดยไม่บันทึกรายงาน เป็นที่คาดหมายว่ารองประธานาธิบดีแฮร์ริสจะยืนยันการสนับสนุนของสหรัฐต่อคำวินิจฉัยของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศเมื่อ หก ปีก่อน ที่ปฏิเสธคำอ้างของจีนเรื่องดินแดนในทะเลจีนใต้ครับ ทั้งนี้เดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเจ้าภาพ สาม เวทีประชุมสุดยอดที่สำคัญระดับโลก โดยประธานาธิบดีไบเดนร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนที่กรุงพนมเปญของกัมพูชา และการประชุม จี ยี่สิบ ที่เกาะบาหลีในอินโดนีเซีย ขณะที่รองประธานาธิบดีแฮร์ริสร่วมการประชุมเอเปกที่กรุงเทพ และในวันจันทร์รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐลอยด์ออสตินพบกับรัฐมนตรีกลาโหมอินโดนีเซียพราโบโว ซูเบียนโตที่กรุงจาการ์ตา ก่อนจะเดินทางไปจังหวัดเสียมราฐ ในกัมพูชาในลำดับถัดไปครับ
Spurred by both our converging security interests.
นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
Possible
วีโอเอ
rise of tension.
ไทยกรุงวอชิงตัน